สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันต่อนะคะ เมื่อวานนี้เราจบกันอยู่ที่ KBank เนาะ วันนี้มาต่อที่ KCE ค่ะ ตัวนี้หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ใช่ย่อยค่ะ โดนเททำ new low ลงมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวานนี้เราอัปเดตฮาน่าไปฮาน่านี้ก็ลงหนักนะคะ KCE ลงมาอยู่ที่ 18 บาท 30 สตางค์ มาดูผลประกอบการของเขาหน่อย อย่างฮาน่ายังไม่อัปเดตเนาะ KCE กับ Delta นี้อัปเดตมาแล้วนะคะ รายได้ของเขานี่คือขยับลดลงมานะคะ ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายและก็ Net Profit ก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ จาก 1,700 ล้านเหลือ 1,600 ล้านนะคะ มาดู book เขา book อยู่ที่ 11 บาทค่ะทุกคน ราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่ 18 บาท 30 โดนเทลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ PBV อยู่ที่ 1.57 เท่า XD ยังไม่มีการขึ้นเครื่องหมายยังไม่ประกาศออกมานะคะ ว่าจะจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ จากสถิติที่ผ่านมาก็อยู่ในช่วงเดือนมีนานี่แหละ รอลุ้นเหมือนกันค่ะ มาดูทรงกราฟภาพรวมของ KCE กันนะคะ ตั้งต้นเหมือนกันในช่วงปี 2020 เนาะ ลงมาแตะถึงโซนนี้ค่ะ 11 บาทนะคะ แล้วก็พุ่งขึ้นมาแตะทำ new high สูงสุด ทรงคล้ายๆกับ Delta แล้วก็ HANA 95 บาทค่ะ แท่งเขียวแท่งแดงแบบนี้คล้ายๆกับ HANA เลยค่ะ ทรงนี้เลย แล้วก็โดนเทลงมาเช่นนี้ ไม่ยก high ขึ้นทำ new low ไม่ยก high ขึ้นทำ new low ไม่ยก high ขึ้น แล้วก็ทำ new low ลงมาเรื่อยๆ แต่สังเกตดูในภาพรวมของเขาเนี่ย ก่อนที่เขาจะหลุดมาเนี่ย เขาแตะอยู่โซนแนวรับโซนนี้นะ แนวรับโซนประมาณ 36-40 บาทต้นๆ ฉะนั้นรอบนี้แหละค่ะ ถ้าเขาจะวิ่งต่อมาแบบทรงเนี้ย เขาจะมาเจอด่านแนวต้านของเราที่เคยเป็นแนวรับเดิมโซนนี้แหละ เราจะให้เป็นแนวต้านด่านหิน 16-40 บาทต้นๆ ผ่านมาได้ก็จะมาเจอด่านนี้ค่ะ โซนประมาณ 47-50 บาท แต่ตอนนี้ค่ะ โดนเททะลุทะลวงมาแตะอยู่ที่ 17 บาทนะคะ ในเดือนกุมภาแล้วก็ปิดจ็อบอยู่ที่ 18 บาท 30 สตางค์ next station แนวรับถัดมาก็คือในช่วงวิกฤตโควิดค่ะ 10 ถึง 11 บาท โซนนี้เราให้เป็นต้นรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ KCE เนาะลงแรงมากๆค่ะ ส่วน KKP ค่ะ แตะแนวต้านที่ 57-58 บาทในระยะสั้น โดนเทนิดหน่อยเหมือนกันหุ้นในกลุ่มแบงก์ XM จะขึ้นวันที่ 5 มีนาค่ะ งบเขาก็อัปเดตออกมาแล้วเนาะเราพาทุกคนไปอัปเดตแล้วมาดูทรงกราฟภาพรวมของ KKP กัน ก่อนหน้านั้นก็ลงมาเนาะปีที่แล้วชะลออยู่ 37-38 บาทโซนนี้ 2 เดือน แล้วก็พุ่งมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทดสอบระดับแนวต้านที่ 58 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในระยะสั้น next station ของเราก็คือแนวต้าน 60-62 บาท แล้วก็ best case อีกครั้งหนึ่ง 70-75 บาทค่ะ จะวิ่งมาปิดจ็อบท้ายรอบโซนนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ รอลุ้นจะยก high ขึ้นได้หรือเปล่า เพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยเขาชูแขนแหลมๆมาแตะโซนนี้ยก high ขึ้นมาได้แล้วนะคะสำหรับ KKP ส่วน KTB ค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทอยู่แต่ราคาก็ยังทะลุทะลวงขึ้นมาแตะโซนนี้เลยค่ะ แนวต้านเกือบจะท้ายรอบของเราแล้ว ท้ายรอบของเราให้อยู่ที่ 27-28 บาทโซนนี้ที่เขาเคยทำไฮเอาไว้ในปี 2013 ก่อนที่จะหลุดมาแตะโซนนี้เนาะ แนวรับสำคัญ 16 บาทค่ะ รอลุ้นเหมือนกันรอบนี้ชูแขนแหลมๆแบบนี้จะไว้ลายได้กี่เดือนและจะไปต่อมาถึงโซนนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวค่ะ มาแตะโซนนี้ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมของเรา 20 บาทนะคะ ขยับมาก็คือ 18 บาทโซนนี้หลุดมาเมื่อไหร่นี่แหละค่ะ แนวรับสำคัญ 16 บาท แล้วก็ worst case ในราคามหัศจรรย์ 12-13 บาทโซนนี้สำหรับ KTB นะคะ แล้วก็ KTC ค่ะ XM จะขึ้นวันที่ 7 มีนาราคาหลุด 50 บาทลงมาค่ะทุกคน ลุ้นเหมือนกันนะตัวนี้คือเขาก็วิ่งมาแรงเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นปีที่แล้วค่ะ 37 บาทเหมือนกันค่ะ 2 เดือน แล้วก็วิ่งมาแตะแนวต้านโซนนี้ในช่วงปลายปี 2024 แล้วก็ 2 เดือน มกราคมกุมภาปี 25 นะคะ มาแตะที่ 50 ถึง 52 บาท ผ่านแนวต้านโซนแบบ sideway สำคัญอะที่เคยเป็นแนวต้านเดิมโซนเนี่ย 47-48 บาทขึ้นมาได้วิ่งต่อนะคะ ยก high ขึ้นมาแล้วค่ะ รอบนี้ถ้าไม่หลุด 47-48 บาท มาแตะ 45 บาทโซนนี้ รอลุ้นค่ะ วิ่งต่อมาแตะโซนประมาณนี้นะคะ 58 ถึง 60 บาทต้นๆ แล้วก็ปิด job อีกครั้งหนึ่งโซนประมาณ 68 ถึง 70 บาทค่ะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวอย่าให้หลุด 44-45 บาทโซนนี้ลงมานะ หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโซนนี้ค่ะ ที่เขาชะลอมานาน ลงมาแตะมีแรงซื้อกลับนะคะ โซนประมาณ 40 ถึง 42 บาทค่ะสำหรับ KTC ในรอบนี้เนาะไม่ได้วิ่งแรงแล้วก็ไม่ได้ลงแรงเท่าไหร่นะ ส่วน LH ค่ะ บวกมานิดหน่อยนะคะ หุ้นในกลุ่มอสังหา งบก็อัปเดตออกมาแล้ว รายได้ลดลงตามมาด้วยค่าใช้จ่าย แล้วก็ Net Profit ลดลงนะคะ กลมๆก็ประมาณ 2,000 ล้านแหละสำหรับ LH Book Value per share อยู่ที่หลักหน่วยค่ะ 4 บาท 26 สตางค์ ราคาปัจจุบันเนี่ยลงมาแตะใกล้เคียงกับ book แล้วนะคะ PBV อยู่ที่ประมาณ 1 เท่าแล้วค่ะ XD จะขึ้นในวันที่ 30 เมษาจ่ายอยู่ที่ 17 สตางค์นะคะ ดูทรงกราฟของเขาหันหัวทิ่มลงมาเหมือนกันค่ะ หนักกว่าในช่วงวิกฤตโควิดอีกนะ ตอนนี้ลงมาแตะอยู่ที่ 4 บาทต้นๆแล้วก็คือราคาใกล้เคียง book ย้อนมาในปี 2009 กับปี 2010 อยู่ในโซนนี้ หลุดมาเมื่อไหร่ในช่วงวิกฤตปี 2008 ค่ะ 2 บาท 50 สตางค์นะคะ แต่ถ้า best case นะ เป็นทรงเนี้ยแล้วมีแรงซื้อกลับในระยะยาวภาพรวมเนี่ย เขาจะมาเจอด่านนี่แหละ โซนประมาณ 7 บาทต้นๆนะคะ จะไปต่อได้ไหมวัดใจเหมือนกันค่ะด่านนี้ ส่วนมิ้นค่ะ ราคาชะลอนะคะ XM ก็จะขึ้นวันที่ 4 มีนา หลังจากที่ประกาศงบออกมาดูโอเคเหมือนกันนะ ในเดือนกุมภาราคาก็บวกเขียวเต็มแท่งขึ้นมาปิดจ็อบอยู่ที่ 29 บาทค่ะ แต่ก็มีชูแขนแหลมๆมานิดหน่อย แต่โซนแนวต้านของเรา 28-30 บาท next station นะคะต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งด่านหินนะคะ 33 บาทโซนนี้ค่ะ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้พยายามจะไปต่อ 3 รอบแล้วยังไปไม่ได้ค่ะ รอบนี้เลยทำ new low ลงมาซะเลยนะ แต่อย่าให้หลุดนะ หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่โซนนี้นะ 16 บาทนะคะ แต่ถ้าไปต่อก็ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ เพื่อมาปิด job best case โซนนี้ก่อนในช่วงปี 2018 นะคะ 40 บาทต้นๆค่ะสำหรับมิ้นรอลุ้นนะคะ ไตรมาสที่ 1 ปีนี้จะเป็นอย่างไร ส่วน OR ค่ะ ยังโดนเทอยู่หลัง XD ขึ้นนะคะ ยังไม่วิ่งเท่าไหร่ค่ะ เดือนกุมภาก็ที่เราอัปเดตกันไปทำ new low เนาะ 10 บาท 70 สตางค์ค่ะ จะลงมาทดสอบระดับแนวรับโซนแบบใกล้เคียง book หรือเปล่า 8 บาทต้นๆนะคะ ใกล้ลงมาแล้วเหลืออีกแค่ประมาณ 2 บาทเท่านั้นเองสำหรับ OR นะคะ จับตาดูอยู่ว่าจะลงมาต้นรอบอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วน OSP ค่ะ หลังจากที่ประกาศงบออกมาเนาะรายได้ขยับเพิ่มแล้วก็ Net Profit ลดลงค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายขยับเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน จาก 2,400 ล้านเหลือ 1,600 ล้าน ก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาโดนเทด้วยเนาะ ราคา book อยู่ที่ 4 บาทค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนเท แต่ก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book XD ก็จะขึ้นวันที่ 8 พฤษภา 30 สตางค์นะคะสำหรับ OSP หันหัวทิ่มทำ new low ลงมาเหมือนกัน หนักกว่าในช่วงวิกฤตโควิดก็ในปี 2025 นี่แหละค่ะ 13 บาท 50 สตางค์นะคะ รอลุ้นค่ะจะลงมาแตะ 8 ถึง 10 บาท worst case ที่เราให้กันเอาไว้หรือเปล่า แต่ถ้ามีแรงซื้อกลับเนี่ยจะมาเจอด่านนี้ก่อนที่แหย่ขามานะคะ 18 ถึง 20 บาท next station แนวต้านถัดไปก็คืออยู่โซนนี้ 24-25 บาทค่ะ รอลุ้นยก high ขึ้นมาแตะโซนนี้นะคะ จะกลับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่าสำหรับ OSP ส่วนปตทค่ะ XD จะขึ้นวันที่ 6 มีนานะคะ ราคายังไม่หลุด 30 บาทลงมาค่ะ ทุกคนจับตาดูอยู่ รวมถึงสผนี่ทำ new low เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แนวรับสำคัญของเราหลุดมาแล้วค่ะทุกคน สมใจเราจริงๆนะสำหรับสผในเดือนกุมภาค่ะ 107 บาท 50 สตางค์ที่ทำ low แล้วก็ปิด job อยู่เท่านี้เลย 109 บาทค่ะ ยังวิ่งไปไม่ได้นะคะ next station ก็คือ 100 บาทโซนนี้ worst case ก็คือมาตั้งต้นในช่วงวิกฤตโควิดระลอก 2 70 ถึง 80 บาท รอลุ้นนะคะ จะมาปรับฐานอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โห สมใจจริงๆ และเป็นไปตามที่เราตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้อะหลุดมาเมื่อไหร่ทะลุทะลวงมาจริงๆนะคะ แต่ถ้าผ่านไปได้เนี่ยคือนี่แหละค่ะท้ายรอบอีกครั้งหนึ่ง 200 ต้นๆนะคะสำหรับสผในรอบนี้ เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้เลยว่าหุ้นใหญ่มันมีรอบจริงๆนะ มันมีขึ้นได้ท้ายรอบแล้วมันก็มีลงได้เช่นเดียวกัน เป็นเรื่องปกตินะทุกคนถ้าเราอัปเดตทรงกราฟ แล้วก็ดู ดูแบบภาพรวมตลาดแบบนี้มาโดยตลอดอะเราก็พอจะจับจังหวะได้ จังหวะไหนเราไม่ควรเข้าจังหวะไหนเราควรเทคเนาะอย่าง GC เนี่ยก็โดนเทลงมาอีกแล้วนะคะ15บาท90 สตางค์โอ้โหโดนเทแบบหลุดทะลุทะลวงจริงๆนะคะสำหรับ GC worst case เราให้อยู่ที่ 8-10 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้ายังโดนเทต่อเนื่องเราก็จับตาดูอยู่ว่าเขาจะมาต้นรอบอยู่ที่เท่าไหร่ QH ค่ะ1บาท59 สตางค์หลังจากที่ประกาศงบออกมารายได้ลดตามมาด้วยค่าใช้จ่ายและก็ Net Profit ก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะ บุ๊กอยู่ที่2บาท70ค่ะราคาปัจจุบันก็คือต่ำกว่าบุ๊กครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะมาดูว่า XD จะขึ้นวันที่ 28 เมษายนเนี่ยจะเป็นเช่นไรหลัง XD ขึ้นจะวิ่งต่อหรือว่าพอแค่นี้เพราะว่าตอนนี้เขาใกล้จะลงมาทดสอบระดับแนวรับที่1บาท50ของเราแล้วหลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้ค่ะ97ถึง1บาทต้นๆแล้วก็ worst case ในปี 2008 50ถึง70 สตางค์นะคะแต่ถ้าเป็นทรงนี้ไปต่อมาเจอด่านนี้ค่ะ2บาทนะคะสำหรับ QH ในรอบนี้จะวิ่งต่อมาปิดจ็อบโซนประมาณ2บาท50 สตางค์ได้หรือเปล่านะคะหุ้นในกลุ่มอสังหายังไม่วิ่งเนาะส่วนหุ้นราชค่ะลงมาแล้วนะคะ26 บาทปิดจ็อบในเดือนกุมภายังเกาะอยู่โซนแนวรับ 25-26 บาทโซนนี้อยู่โอ้โหแนวรับด่านสำคัญในปี 2008 นะวิกฤตนะคะลงมาเมื่อไหร่หลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยนี่แหละค่ะ worst case ของเราโซนประมาณ 16-18 บาทโซนนี้สำหรับหุ้นราชแต่ถ้าไปต่อ next station ก็คือยังให้ที่เดิม 32-34 บาทโซนนี้แนวต้านด่านหินจะไปต่อได้ไหมนะคะแล้วก็ RCL ยังชะลอค่ะส่วนสวัสด์ยังอยู่ในโซนนี้หลังจากที่ไม่ผ่านด่าน 40 บาทโซนนี้ขึ้นไปได้นะคะสำหรับสวัสด์ด่านนี้ด่านหินเหมือนกันนะคะยังไปไม่ได้ค่ะลงมาชะลอที่เดิมหลุดมาเมื่อไหร่นะคะก็เท่าเดิมเลยค่ะแนวรับของเรา 27-28 บาทโซนนี้แล้วก็ worst case ขยับมาในช่วงปี 2016 18 ถึง 20 บาทนะคะสำหรับสวัสด์เนาะแล้วก็ SCB ค่ะถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ยังไม่หลุด108 120 บาทของเราลงมานะคะหลัง XD ขึ้นเนี่ยจะเป็นเช่นไรส่วน SCC ก็ยังทำ new low ลงมาเรื่อยๆค่ะทุกคนนี่แหละที่เราทำการบ้านอยู่ว่าเขาจะลงมาปิดจ็อบอยู่ที่ในช่วงปี 2008 ไหม 80-90 บาทต้นๆโอ้โหเป็น case study สำหรับหุ้นใหญ่ให้เราได้ดีมากๆนะดูสิจาก 80-90 บาทวิ่งมา 500 กว่าบาทนะคะเป็นดาวค้างฟ้าอยู่โซนนี้นานเหมือนกันก่อนที่จะไปต่อไม่ไหวแล้วเวลาลงใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนี่ตีโค้งมาแบบนี้เลยค่ะใกล้แล้วนะคะไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะสำหรับ SCC รอลุ้นเหมือนกันจะลงมาหรือเปล่าในรอบนี้เนาะส่วนแสนสิริยังชะลออยู่นะคะแล้วก็ศุภาลัย 17 บาท 20 สตางค์ราคาก็ วิ่งขึ้นมานิดหน่อยนะคะ งบก็ออกมาแล้วรายได้ทรงๆค่ะ ขยับมานิดหน่อยแล้วก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่าย Net Profit ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาจาก 5,900 ล้านมาแตะอยู่ที่ 6,100 ล้าน มาดูบุ๊กของศุภาลัยกัน 26 บาทนะคะ ราคาปัจจุบันเนี่ยยังต่ำกว่าบุ๊กอยู่นะ 17 บาท 20 สตางค์ และก็ XD จะขึ้นวันที่ 7 พฤษภา 85 สตางค์ค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังของศุภาลัยกัน มาดูทรงกราฟเขา มาแตะแนวรับโซนนี้เท่ากันเลยค่ะ กับปี 2024 ปีที่แล้วนะคะ 14 บาท 80 เดือนกุมภา 14 บาท 80 ทีนี้ย้อนมาในช่วงวิกฤตโควิด ในปริ่มๆเต็มแท่งเดือนเนี่ยอยู่โซนนี้นะ 13 บาทถึง 14 บาทเนี่ย แต่ยังมาไม่ถึง 13 บาทโซนนี้นะคะ ฉะนั้นหลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่เราให้แตะโซนนี้ค่ะ ขยับมานิดหน่อย 11 ถึง 12 บาทโซนนี้นะคะสำหรับศุภาลัย worst case ค่ะ แต่ถ้าไปต่อทรงเนี้ยเขาก็จะมาเจอด่านนี้ก่อน ด่านประมาณ 18 บาทถึง 20 บาท เพื่อมาทดสอบด่านหิน 20-21 บาทโซนนี้ มาถึงโซนนี้หรือเปล่านะคะ รอลุ้นงบไตรมาสที่ 1 ปีนี้ด้วยสำหรับหุ้นในกลุ่มอสังหาค่ะ STGT บวกมานิดหน่อยนะคะ ติดรอนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ราคายังโดนเทอยู่ แล้วก็ Tisco ยังชะลออยู่โซนนี้ TLI ค่ะ ราคาก็ยังเกาะอยู่โซนนี้อยู่ สังเกตดูตั้งแต่เดือนตุลาปี 24 มาจนถึงกุมภาเนี่ย เต็มแท่งเทียนเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนนี้นะ 11 บาทต้นๆค่ะ เดือนกุมภานี่แหละมีชูแขนแหลมๆ ยกไฮขึ้นมาหน่อย 12 บาท 30 next station ก็คือมาเจอด่านนี้ 13 บาทจะวิ่งต่อได้ไหมในรอบนี้สำหรับ TLI นะคะ ส่วน TOP ค่ะ หลังจากประกาศงบออกมาค่ะ ราคาก็กระหน่ำโดนเทลงมาเรื่อยๆนะคะ ปิดจ็อบอยู่ที่ 22 บาท 80 ค่ะ next station แนวรับถัดไป 18 บาทโซนนี้ แต่เราให้ worst case อยู่ที่ 2-14 บาทนะสำหรับ TOP ถ้าจะลงมาตั้งต้นใหม่แล้วค่อยก่อตัวขึ้นไปแบบนี้ จับตาดูอยู่เช่นเดียวกัน หุ้นในกลุ่มปตทนะคะ True โดนเทนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ TTB ยังไม่หลุด1บาท90 ค่ะ รอลุ้นเหมือนกันนะคะ จะย่อมาแตะอยู่ที่1บาท80 แล้วไปทดสอบแนวต้านที่ 2 บาทอีกครั้งหนึ่งไหม ส่วน TU ค่ะ XD ก็ขึ้นแล้วนะคะ ราคาโดนเทไป ยังเกาะอยู่โซนประมาณ 11 บาท โซนนี้อยู่แยกขามาเหมือนกันค่ะ รอลุ้นเหมือนกันรอบนี้จะหลุด 10 บาท ลงมาแตะโซนประมาณนี้หรือเปล่าที่เคยเป็นแนวต้านเดิมในช่วงปี 2003 ถึงปี 2005 เนี่ย โซนประมาณ 6-7 บาทโซนนี้นะคะ แล้วก็ worst case อีกครั้งหนึ่งในปี 2008 3 บาทต้นๆค่ะ แล้วส่วน WHA ค่ะ 3 บาท 44 สตางค์ก่อนที่ไปต่อไม่ไหวแล้ว เจอข่าวสกัดดาวรุ่งหลุดร่วงลงมาเนาะ ลงมาแตะถึงโซนนี้เลยนะคะ3บาท 34 สตางค์แล้วค่ะทุกคน ไม่ไกลเกินเอื้อม กลับมาต้นรอบอีกครั้งหนึ่งในช่วงวิกฤตโควิดระลอก 2 โซนประมาณ2บาท 30 ถึง 3 บาทต้นๆนะคะ
และสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ